อ่ะสวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่ใน map Anime Dimensions เนาะเออช่วงนี้พี่หายหน้าหายตานะครับผมเออก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับเรามาบอกเอ่อวิธีการทำให้ตัวละครเราเนี่ยมี damage มากขึ้นดีกว่านะครับผมเนาะเพราะหลายๆคนเนี่ยถามเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอ่อปีกสีขาวหายังไงนะครับเพิ่ม damage ตัวละครยังไง ตีแรงๆแบบพี่ยังไง ดูดเลือดยังไง การ์ดต้องเลือกแบบไหนประดับต้องเลือกแบบไหนโอ้โหเยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่งเดี๋ยวพี่จะสรุปในคลิปนี้ให้ฟังเนาะพี่แนะนำนะครับว่าเอ่อถ้าเป็นมือใหม่ก็ดูแล้วก็พยายามเข้าใจแต่ละจุดนะครับ อันไหนไม่ค่อยเข้าใจเนี่ยก็ลองเม้นถามพี่ไว้ได้นะครับผมเนาะเออพี่ก็จะพยายามตอบครับ แต่แต่แต่ถ้าจะให้แบบพี่เติมตัวนั้นเติมตัวนี้พี่คงไม่นะแล้วส่วนใหญ่พี่จะบล็อกทิ้งด้วยนะครับผมเนาะเอออันนี้บอกไว้ก่อนนะสำหรับคนที่ติดตามมาใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาแนะนำเนาะว่ามีอะไรบ้างนะครับสำหรับหลักการเนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมดประมาณ หก หลักเนาะที่จะทำให้ตัวละครเราเนี่ยมี damage มากขึ้นนั่นเอง เดี๋ยวพี่จะสรุปให้นะครับ ทั้ง หก หลักการเนี่ยนะครับผมจะมี ตัวละครนะครับผมการ์ด สัตว์เลี้ยง ประดับ นิสัยตัวละคร แล้วก็โบนัสนะครับ damage เนาะที่ได้จากของสะสมนะครับผมซึ่งทั้ง หก อย่างเนี่ยนะครับจริงๆอ่ะหลายคนอาจจะรู้กันอยู่แล้วเนาะแต่ยังพลาดหรือยังไม่รู้นะว่าต้องอัพอะไรต้องเลือกชิ้นส่วนไหน หาตัวยังไงอะไรอย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวพี่จะมาอธิบายให้ไล่ทีละอย่างเนาะ ยกตัวอย่างแต่ละหัวข้อหัวข้อหัวข้อให้ฟังแล้วกันนะครับผมเนาะเดี๋ยวเราตัดไปทีละหัวข้อกันเลยนะครับผม เรื่องแรกนะครับนั่นก็คือตัวละครนะครับ ตัวละครนะครับจะมี meta ตาม patch นั้นๆเนาะเออซึ่งแน่นอนครับว่า patch meta เนี่ยอาจจะมีเปลี่ยนบ่อยบ้าง อาจจะมีนานๆทีเปลี่ยนบ้างนะครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วก็จะมี meta ตัวละครอย่างเล่น story mode หรือเอ่อ raid mode หรือ boss rush อะไรเงี้ยนะครับมีความแตกต่างกันแน่นอนครับหรือ Time Challenge ก็มีความแตกต่างเหมือนกันเนาะเออซึ่งแน่นอนครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยช่องพี่เนี่ยไม่ค่อยได้ทำเนาะเกี่ยวกับ meta ตัวละครจะมีแค่พูดอย่างเดียวว่าเออเฮ้ยตัวนี้เก่งตัวนั้นเก่งเนาะแต่ไม่ได้มีการทดสอบหรืออะไรให้ดูนะครับ แต่พี่มีช่องยูทูบเบอร์ช่องหนึ่งครับ มาแนะนำเนาะว่าเออเฮ้ยน้องสามารถไปดูได้นะที่เขาทำ meta ตัวละครแบบจริงจังเลยนะครับนั่นคือช่อง x p i t เนาะไม่รู้อ่านชื่อช่องถูกไหมนะ ช่องนี้นะครับเอาจริงๆแล้วถือว่าค่อนข้างเก่งเลยนะครับผมเป็นช่องที่แบบพี่คิดว่าน่าจะอยู่อันดับต้นๆเลยนะครับสำหรับเกมนี้เนาะเรื่องทั้งของนะครับแล้วก็มีการทดสอบดูค่อนข้างจริงจัง ดีกว่าหลาย ๆ ช่องนะครับที่เป็นช่องยูทูบเบอร์อื่น ๆ เหมือนกันนะเนาะเออและแน่นอนครับว่าเขาก็แจก meta ใหม่เนาะที่เกี่ยวกับการ raid นะครับผมอ่าซึ่งอันเนี้ยอยู่ใน Discord เกมนะนี่จะเป็น meta อย่างนี้เนาะเอออันเนี้ยพี่ก็จะมาอธิบายให้ฟังนะครับผม meta นะครับที่เห็นเนาะข้างบนนะครับจะเป็นตัวละครนะครับที่ลง raid ดี แต่ไม่ได้มีกาโร่เป็นสัตว์เลี้ยงนะเออหรือ หรือสัตว์เลี้ยงเราไม่ใช่กาโร่เออต้องพูดอย่างนี้เป็นพวกคุรุมิหรืออะไรอย่างอื่นเนาะเอออันนี้จะเป็น meta น้องก็ดูได้เลยครับระดับ S ตัวไหนบ้างอะไรบ้างนะครับ ส่วนข้างล่างนะครับผมจะเป็น meta ของตัวละครที่มีกาโร่เออก็คือใครที่มีกาโร่ปุ๊บหยิบ ตัวระดับ S ขึ้นมาเนี่ย จะเก่งขึ้นได้ทันทีเลยนะ อันนี้ต้องบอกนะ อันนี้ต้องบอกเลยว่าพี่ก็ test แล้วล่ะบางตัวเนาะเออก็คือรู้สึกว่าเออเฮ้ยแม่งจริงว่ะเออช่องเนี้ยทำดีนะครับผมคือเป๊ะนะแล้วแถมยูทูบเบอร์ช่องเขาเนี่ยที่เขาลงคลิปอยู่เนี่ยเออคือ ก็คือ test ให้ดูเห็นๆนะครับมี มีตารางบอกมีอะไรอย่างนั้นอย่างนี้เนาะเออพี่แนะนำนะครับว่าให้ไปดูได้นะครับผมเนาะเอออันนี้คือ meta raid เนาะเนี่ยอย่าลืมนะว่าช่องเนี้ยทำไว้ค่อนข้างดี แล้วพี่ก็คิดว่าหลายๆคนเนี่ยก็อย่าลืมไปกดติดตามเขานะเออเพราะว่าบางครั้งเนี่ยคือพี่ก็อาจจะไม่ค่อยได้ทำเนาะเออก็ลองไปดูได้นะครับผมเขาก็อธิบายค่อนข้างดีไว้พอสมควรนะครับผมแน่นอนครับว่าตัวละครยังไม่ได้หมดเกี่ยวกับเรื่อง meta แค่นั้นนะครับผมเออยังมีการช่วยเหลือนะครับเวลาเราลง raid ด้วยนะครับผมนี่อย่างนี้เนาะเช่นสมมุติเราลงเอ่อ raid กาโร่เนาะถ้าเรามีตัวละครกาโร่กับทัตสึมากิใช่ไหมมันจะทำให้น้องนะครับมี damage มากขึ้นนั่นเองถ้ามีกาโร่หนึ่งตัวนะครับก็จะเพิ่ม damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ต้องบอกก่อนเนาะว่ามันต้องอยู่ในทีมเราก็คือ เอ่อมีตัวละครหลักแล้วก็ตัวละคร assist เนาะเออน้องต้องเอามาใส่ในช่องตัวละคร assist อะไรประมาณนี้นะครับผมไม่ได้แบบซื้อมาไว้เฉยๆแล้วมันจะบวก damage ให้เรานะเราต้องเอาติดทีมไปด้วยนั่นเองนะครับผมอ่ะไม่ว่าจะเป็นด่านเออเดกุก็ต้องมีไคโดอะไรเงี้ยนะครับผมเออเนี่ยเราต้องติดไปอย่างเงี้ยนะครับผม เนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวละครนะก็คือหาตัว beta นะครับผมแล้วก็ ใช้ตัวละครที่ทาง raid เนี่ยต้องการเนาะเออส่วนตัวละครที่เขาเรียกว่าไงอ่ะหรือด่านที่ไม่ได้ ต้องการตัวละครช่วยเหลืออะไรเงี้ยนะครับมันก็จะมี meta ของมันซึ่งจริงๆก็สามารถดูได้ใน Discord เกมนะครับก็จะมีช่อง s b i t เนี่ยแหละที่เขาทำไว้นะครับผมว่าเออ assist ตัวไหนเนี่ยดีนะครับผมเนาะก็ไปดูได้นะครับผมเนาะเพราะว่าพี่ก็ไม่ได้อยากเอาข้อมูลเขาออกมาเยอะนะเพราะว่า เขาเป็นคนทำช่องเนาะหรือทำอะไรเงี้ยนะครับผมก็อยากให้ไปติดตามเขาแล้วก็ไปดูผลงานเขาเขาจะได้มีกระจิตกระใจในการทำต่อนะครับผมเนาะโอเคเดี๋ยวเราพาไปดูเรื่องที่สองกันดีกว่านะครับเรื่องที่สองนะครับนั่นก็คือการ์ดนั่นเองนะครับการ์ดนะครับก็เอาจริงพี่ต้องบอกนิดนึงนะหลายๆคนเนี่ยทักเข้ามาถามพี่เยอะเหมือนกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องการ์ดเนาะไม่ว่าจะเป็นเออพี่ครับผมใช้การ์ดเทพโยอย่างเงี้ยนะครับเออถ้า เอาการ์ดโคคุชิโบมาเนี่ยมันจะเก่งเท่ากันไหมเอาจริงๆต้องบอกก่อนนะครับว่ารูปของการ์ดเนี่ยไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับการ์ดนะครับผมแต่นะครับการ์ดเนี่ยจะมีระดับของมันนั่นเองนั่นก็คือการ์ดที่เป็นสีแดงนะครับจะเป็นระดับเดียวกันทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดเนี่ยคือเหมือนกันหมดเลยนะครับจะมีแค่ off นะครับเสริมนั่นเองนะที่จะแตกต่างกันเนาะและแน่นอนครับว่าการ์ดเนี่ยจะเรียงลำดับตามไปเนาะก็คือจะเป็นสีแดงนะครับสีส้ม สีม่วงสีฟ้าสีเขียวสีขาวนะครับผมพี่ก็จะเรียงลำดับตั้งแต่สีแดงเนาะที่เป็นสูงสุดนะครับลงไปต่ำสุดอย่างที่พี่บอกก่อนหน้านี้นะครับผมเนาะเออก็ง่ายๆนะสำหรับเรื่องการ์ดนะแล้วต่อมานะครับก็คือดูเลเวลการ์ดนั่นเองนะครับเลเวลการ์ดนะครับแต่ละ patch ก็จะอาจจะมีเปลี่ยนไปบ้างนะครับผมอย่างเช่น ออสมมติ patch นี้ ร้อยสามสิบเอ็ด สมมุตินะครับเผื่อ patch หน้าเพิ่มเป็นเวล ร้อยสี่สิบเอ็ด เราก็ต้องอัพการ์ดสีแดงให้ขึ้นเป็นเวล ร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับผมเนาะจริงมันสามารถเพิ่มได้นะครับโดยการเออเดี๋ยวพี่ test ให้ดูกันเนี่ยอย่างเงี้ยเนาะการ์ดของพี่นะครับเวลร้อยหกใช่ไหมถ้าเราจะเพิ่มเรากดอัพตรงนี้เนาะเออซึ่งมันก็จะใช้โทเค็น สองพันห้าร้อย นั่นเองนะแต่ก่อนที่น้องจะให้มันอัพเลเวลการ์ดขึ้นได้เนี่ยน้องต้องอัพเวลการ์ดก่อนนะครับผมอ่ามันจะมีเวลของเวลอีกทีนึงนะ <laughs> เออก็คือจะเป็นเวลการ์ดอย่างนี้เนาะเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นเวลศูนย์อย่างเงี้ยนะครับผมน้องต้องอัพขึ้นให้เป็นยี่สิบห้าก่อนถึงจะอัพเลเวลการ์ดได้นั่นเองนะครับผมเนาะเออก็เข้าใจง่ายและเดี๋ยวความต่างล่ะเออถ้าไม่อัพกับอัพเนาะอันนี้คือไม่อัพนะครับผมนี่คือเวลศูนย์นะนี่เห็น damage ไหมสามหมื่นเจ็ดพันนะครับพอน้องอัพเป็นเวลยี่สิบห้าปุ๊บจะขึ้นเป็น สี่หมื่นหกพันนะเพิ่มเยอะมากๆนะครับผมอันนี้พี่บอกเลยนะว่าควรอัพนะครับสำหรับการ์ดสีสีแดงอะที่เราจะเอามาใช้งานจริงๆนะครับผมและแน่นอนครับว่ามันยังไม่จบอีกนะครับผมยังมีเรื่องระดับของการ์ดนะครับของออฟเออต้องพูดแบบของออฟนะครับออฟเนี่ยจะมีอยู่หลายออฟมากๆนะครับผมเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูเนาะนี่จะมีประมาณนี้นะอ่าพี่จะแบ่งไว้เลยนะ Attack เพิ่ม damage นะครับ Critical Damage เพิ่ม cri damage นะครับผมอ่าอะไรประมาณนี้เนาะถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็เมนบอกได้นะครับผมและแน่นอนครับว่าออฟเนี่ยหรือ sup เนี่ยจริงๆแล้วมีความสำคัญอยู่ประมาณสัก สาม อย่างนะครับที่เราควรติดการ์ดไว้ตลอดเนาะก็จะมีเอ่อเพิ่ม damage เพิ่ม damage cri แล้วก็เพิ่มโอกาส cri เนี่ยสามอย่างเนี้ยนะครับพี่แนะนำว่าให้ติดทั้ง สาม ใบนะครับผมเออคือทำให้มันติดไว้ตลอดนะครับมันจะทำให้เรามี damage มากขึ้นนั่นเองนะครับผมรองลงมานะครับก็จะเป็นเอ่อเอ่อลด cooldown skill เนาะเออแล้วก็ลด cooldown assist เนาะเออประมาณเนี้ยนะครับผมพี่จะแนะนำอยู่ ห้า อย่างนี้นะส่วนที่เหลือเนี่ยก็คืออาจจะบางครั้งเราอาจจะไม่ได้ครบห้า ออฟอย่างที่พี่บอกเนาะอาจจะมีแค่สาม ออฟแต่มี เอช พี อ่ะก็ช่วยน้องได้ หรืออาจจะมีโกหรืออะไรก็ว่ากันไปเนาะมันก็อยู่ที่ดวงเรานะครับผมเพราะว่าทางเกมยังไม่ได้มีระบบ reroll การ์ดให้เรานั่นเองนะครับก็คือต้องไปสุ่มการ์ดใหม่มานะถึงเราจะสามารถหา roll ใหม่หรือออฟใหม่ได้นั่นเองนะครับผมเนาะอืมและแน่นอนครับว่าออฟก็มีระดับของมันอีกนะครับผมออฟก็คือจะเป็นสีเนาะเออซึ่งถ้าเป็นสีเทาๆอย่างเงี้ยนะครับคือระดับต่ำสุดเนาะสีน้ำเงินอย่างเงี้ยคือระดับกลางนะครับแล้วสีส้มนะครับผมจะเป็นระดับสูงสุดนั่นเองนะครับผมก็คือง่ายๆเขาทำให้เราเข้าใจเนาะว่าเออสีไหนเนี่ยมันควรจะเป็นแบบไหนนะครับผมเออแล้วมันจะได้รู้นะครับว่าเออการ์ดใบนี้มันอยู่ระดับกลางหรือระดับสูงเนาะเพราะบางคนเนี่ยไม่รู้เรื่องตัวเลขเนาะเช่นแบบเฮ้ย critical damage เนี่ยเออ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันอยู่ในระดับไหนอ่ะเราไม่รู้เนาะแต่ทางเกมก็เลยทำเป็นสีๆมาให้ให้เราเข้าใจนั่นเองและแน่นอนครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถหาได้ห้า ออฟแล้วเป็นสีส้มทั้งหมดด้วยเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนะครับผมนี่ก็เป็นช่องของ Xbit นั่นแหละที่เขาทำได้ <laughs> ซึ่งพี่เขาทำไม่ได้หรอกเนาะจริงๆมีหลายช่องครับที่ทำได้เนาะเออซึ่งแน่นอนครับว่าเขาเล่นกันเป็นหลักปีนะไม่ได้แบบเล่นกันสองเดือนสามเดือนแล้วเราจะได้การ์ดแบบนี้ครบสามใบนะมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะยกเว้นว่า เองจะเกิดมาพร้อมดวงระดับพระเจ้านะก็อาจจะทำได้อยู่นะครับผมเออก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการ์ดถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็เม้นถามได้นะเรื่องการ์ดจริงๆมันก็มีแค่นี้แหละมันไม่ได้มีอะไรเยอะแต่ถ้าขาดข้อมูลตัวไหนก็เม้นบอกกันได้เช่นเดียวกันเดี๋ยวเราพาไปดูเรื่องที่สามกันดีกว่านะครับอ่ะสำหรับเรื่องที่สามนะครับนั่นก็คือประดับนั่นเองเนาะจริงๆประดับเนี่ยเราพูดก็คือจบได้เลยนะก็คือประดับที่บวก damage บอส attack สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ยคือ meta นะครับผมก็คืออันนี้จะดีสุดแล้วนะสำหรับประดับนะครับผมและแน่นอนครับว่ามันไม่ได้มีแบบแค่จบว่าเออเฮ้ยมีเอ่อ ประดับไททันแล้วจบนะเราต้องดูออฟเสริมมันด้วยนะครับออฟเสริมเนี่ยก็เหมือนกับการ์ดเนาะก็ไม่ว่าจะเป็น attack อะไรเงี้ยนะครับตามที่พี่เคย list ไว้ก่อนหน้าเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ยเออก็ดูไว้นะครับเหมือนเดิมเนาะก็ห้าช่องบนเหมือนเดิมนะถ้ามีครบสามช่องบนจะดีที่สุดนะครับผมเนาะก็ง่ายๆนะครับผมสำหรับประดับเนาะและแน่นอนครับว่ามันมี meta ของมันพี่ก็จะพูดแบบเข้าใจง่ายๆนะก็ meta ตอนนี้ที่ตี raid ก็มีแค่อันนี้อันเดียวนะครับ meta รองลงมานะครับที่เอาไว้เล่น story เขาจะเลือกเป็นพวกลด cooldown นะไม่ว่าจะเป็นของลูฟี่นะครับของดราก้อนบอลนะครับผมของริมูรุนะครับแค่นี้เองครับผมเนาะแล้วก็เป็นอันดับรองลงมาอีกนะครับผมก็คือพี่จะแนะนำเนาะเป็น Attack ประมาณนี้นะครับผมเนาะก็ง่ายๆนะครับสำหรับประดับก็คือเอ่ออยากลง raid อะไรเนี่ยก็หาไททันเสร็จแล้วก็ดูออฟดีๆนะออฟลองเราอะดีๆนะครับผมแล้วถ้ามันดีเนี่ยเราก็เอามาใช้แค่นั้นเราก็เก่งแล้วครับสำหรับประดับเนาะมันจะเพิ่ม damage ให้เรามหาศาลพอสมควรเหมือนกันเดี๋ยวเราพาไปดูเรื่องที่สี่ดีกว่านะครับสัตว์เลี้ยงจริงๆต้องพูดเลยว่ามันมี meta เนาะ meta ของมันก็คือกาโร่ครับก็คือน้องหากาโร่ได้ก็คือจบแล้วน้องไม่ต้องไปสนใจอะไรแล้วและน้องก็มาสนแค่ออฟมันเฉยๆเนาะว่าเออ ออฟอันไหนน่าใช้เนาะก็ยังเหมือนเดิมนะครับสามออฟบนเนาะเออก็หาสามออฟบนเนี้ยให้ติดให้ได้นะของพี่อย่างเงี้ยติดมาหนึ่งพี่ก็โอเคแล้วนะครับผมสบายใจแล้วแล้วเป็นสีฟ้าด้วยโอ้โหโคตร happy แล้วนะครับผมเพราะพี่เคยสุ่มแล้วแม่งได้แต่ขาวๆนะก็เออพอได้เป็นสีฟ้าก็โอเค happy แล้วนะครับผมลองลงมาล่ะเดี๋ยวต้องมีคนถามก็คือคุรุมิเนาะเหมือนกันนะครับแต่พี่ยังไม่ค่อยแนะนำให้สุ่ม reroll เนาะได้อะไรมาก็ใช้ไปก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราก็ทำกาโร่อ่าเดี๋ยวหลายคนถามอีกกาโร่ทำไงนะครับเราหา mythic สีแดงๆเนี่ยนะครับห้าตัวนะครับกด fill ตรงเนี้ยนะครับผมเนาะเออแล้วก็มันจะบังคับให้เรานะครับเลือกห้าตัวเนาะเราก็ต้องปลดปลด ปลดปลดล็อกมันก่อนนะอย่างนี้ก่อนอ่าอย่างนี้ปุ๊บแล้วเราก็กดนี่ปุ๊บเรากดจุ๊บเห็นไหมเพิ่มมาหนึ่งแหละนะครับผมเออก็ประมาณนี้ทั้งหมดห้าตัวนะเราก็ได้กาโร่แหละแค่นี้แหละนะครับผมสำหรับสัตว์เลี้ยงจริงๆก็จบประมาณนี้แหละนะครับซึ่งถ้าน้องมีกาโร่พูดเลยว่าน้ำแบบ damage น้องเนี่ยแบบนำเลยเออจริงนะ เมื่อกี้ก็พูดผิดนะเออก็เดี๋ยวเราพาไปดูเรื่องต่อไปดีกว่าเรื่องที่ห้านะครับนั่นก็คือนิสัยตัวละครเนาะหรือชื่อหนึ่งที่เขาเรียกกัน trait เนาะเออนะครับผมวิธีการหาหรือวิธีการที่เราจะเอาตัวละครมาสุ่มนิสัยนะครับก็เลือกตัวละครนั้นเนาะแล้วก็มาเลือกสุ่มตรงนี้นะครับผมซึ่งแน่นอนครับว่าในปัจจุบันเนี่ยมันก็มีแค่ meta อันเดียวนั่นก็คือระดับ ดี ไว้นั่นเองเนาะเออซึ่ง ง่ายๆเกมเนี้ยเขาจะมีการแบบ fix ไว้อยู่แล้วเออเฮ้ยคือมึงอยากเก่งอ่ะมึงก็หาเนี้ยแค่เนี้ยมึงก็จบแล้วเว้ยเออจริงๆพี่คิดว่ามันค่อนข้างง่ายนะสำหรับเกมเนี้ยที่เขาทำไว้อะเออแต่การหามันสิมันคือสิ่งที่เรียกว่าโคตรลำบากนะครับผมและแน่นอนครับว่ามันต้องเอ่อมีอะไรที่มาทดแทนกันได้เนาะ ช่วงสั้นๆนะเออช่วงช่วงที่แบบยังไม่มีดีไว้นะเออเอาแบบมามาเล่นได้อะเออเพราะไม่งั้นแม่งหาอันเดียวเนี่ยมันยากเกินนะครับผมนั่นก็คือ Reaper นะครับผมอันนี้พี่จะแนะนำเนาะเพราะบวกโอกาส cri กับ damage cri นะครับแล้วก็ Slayer นะครับผมที่บวก damage ในการตีบอสแล้วก็บวก damage ธรรมดาของเรานี่เองนะครับผมพี่แนะนำแค่นี้เลยนะครับผมเออสำหรับ นิสัยตัวละครนะเพราะว่าระดับ Legend อะเออระดับข้างล่างอะคือคือ มันก็ออกยากเหมือนกันอะทุกวันเนี้ยคือกว่ามันจะออกอะบางที mythic ออกก่อนอะเออพี่ก็เลยแบบ เออก็สุ่มให้หาให้ไม่ได้สูงกว่า Legend อะแค่นั้นอะจบแล้วนะครับผมเออส่วน mythic อันอื่นสามารถสามารถใช้ใช้งานได้ไหมใช้ได้นะครับผมไอ้พวกเนี้ยมันจะเป็นการเอาตัวรอดเนี้ยคือดูดเลือดอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือ damage นะอันนี้ก็คือจริงๆก็เพิ่มเลือดเราให้เลือดมหาศาลนะครับผมและไอ้ God Speed เนี่ยก็ลด cooldown เราครับให้เราเล่น story ได้ดีขึ้น คือมันดีทุกอย่างแหละเออสำหรับ mythic อะแล้วก็ Legend นะครับส่วนพวก Legend เนี่ยพี่ไม่ไม่ค่อยแหละนะเออต้องแบบดีไว้ mythic เท่านั้นนะสำหรับเอ่อ meta เอ่อ จะพูดสัตว์เลี้ยงแล้วนิสัยตัวละครนะครับผมถ้าน้องๆมีระดับดีไว้ในตัวละครที่น้องเอ่อเล่นนะบอกเลยว่าเก่งกว่าเก่าเยอะมากนะครับผมเดี๋ยวเราพาไปดูเรื่องสุดท้ายกันดีกว่าเรื่องสุดท้ายนะครับนั่นก็คือโบนัส damage นะขอเรียกงี้แล้วกันนะครับผมเนาะมันจะอยู่ซ้ายมือตรงนี้นี่ ปุ๊บเรากดมามันจะมีสองอย่างเนาะก็คืออัปเกรดกับ correction นะครับผมแน่นอนครับว่า correction เนี่ยเดี๋ยวพี่อธิบายของ correction ก่อนก็คือสะสมนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครหรืออะไรต่างๆนานาเลย พี่เลยพยายามพูดตลอดนะว่าเออมีอะไรเนี่ยมันกลับมาขายซื้อให้หมดนะครับไม่ควรพลาดเลยนะครับผมเออไม่ว่าจะเป็นเอ่ออะไรวะเนี่ย skin เออ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงเออไม่ว่าจะเป็นตัวละครนั่นแหละซื้อแม่งให้หมดครับแต่มันก็จะมีปัญหาเนาะก็คือช่วงแรกๆใครเขาจะไปหาของได้ขนาดนั้นเออก็พยายามฟาร์มไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆนะครับผมเนาะและแน่นอนครับว่ามันจะมาบวก damage เราประมาณเนี้ยนะครับผมเช่นสมมติอะน้องมีซองจิงวูสมมุตินะซื้อซองจิงวูมาเนี่ยน้องก็จะได้ point อยู่แต้มอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย นะครับผมเออเนี่ยก็ดูดิบวกมาแล้วเนี่ย สองพันห้าร้อย แค่ สองพันห้าร้อย เนี่ยน้องได้บวกเลือด สามเปอร์เซ็นต์ บวกรีเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ บวก damage สามเปอร์เซ็นต์ บวก damage บอสอีก สามเปอร์เซ็นต์ เวลาเราตีอ่ะเออก็เนี่ยดูดิเนี่ยแค่เนี้ยเนี่ยแค่ damage เนี่ยก็บวกมาแล้ว หกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเออดูดิ god แล้วเห็นไหม เออ เป็นไงเออแค่นี้เก่งแล้วแต่ถ้าน้องมีแบบไคโดมีตัวอื่นมันก็เพิ่มไปแล้วเนี่ยห้าพันน้องก็เลื่อนลงมาให้ครบ ห้าพัน อ่ะอันเนี้ยถึง ขั้นไหนก็ว่ากันไปเนาะแต่ส่วนใหญ่นะพี่จะแนะนำให้ถึงแสนหนึ่งก่อนนะครับผมทำไมถึงให้แสนหนึ่งก่อนนะครับจะมีดูดเลือดนะครับตอนเวลไม่ใช่ตอนเวลตอน point เราเนี่ยเจ็ดเจ็ดหมื่นห้าเนี่ยเห็นไหมจะมีดูดเลือด ศูนย์จุดสองห้า นะครับแล้วก็จะมีแสนหนึ่งเนาะที่ดูด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเวลาเราตีกับบอสนะเออเวลาเราตีบอสจะดูดเลือดแรงมากนะครับผมส่วนที่เหลือเนี่ยมันก็จะบวกอะไรก็เรื่องของมันนะครับเออแต่ส่วนใหญ่จะบวกพวกสัตว์เลี้ยงนะก็แนะนำนะครับว่าให้เกินแสนไปมันโอเคมากๆเลยเนาะมันจะทำให้น้องเก่งขึ้นมากๆเลยนะครับผมเนาะสำหรับคอลเลกชันก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมก็คือสะสมตัวละครไปเรื่อยๆนะมีอะไรก็เก็บเก็บไปนะครับแต่พี่แนะนำนะว่า skin เนี่ยไม่ควรพลาดสักครั้งนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยรีกลับมาขายนะครับผมอ่าต่อมานะครับผมนั่นก็คืออัปเกรดอัปเกรดเนี่ยเป็นการ fix ไว้อยู่แล้วนะครับผมก็คือแบบว่าเฮ้ยถ้าเองเนี่ยเล่น story ครบสิบครั้งนะเว้ยเดี๋ยวฉันจะบวก damage เออไม่ใช่บวกโอกาส damage นะเอ้ยบวกโอกาสคริเออ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ให้เลยนะแล้วถ้าเล่นครบร้อยครั้งเนี่ยก็จะบวกอีกนะครับเป็น หนึ่งจุดห้า นะเอออะไรประมาณนี้ก็เพิ่มไปเรื่อยๆนะครับผมแน่นอนครับเดี๋ยวพี่จะไล่เนาะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผมก็อันนี้บวกโอกาสครินะ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าน้องเคลียร์ด่าน story ครบ สองพัน ครั้งนะครับอันนี้ถ้าน้องทำ damage หนึ่งจุดห้า บี ได้นะครับผมน้องก็จะได้ damage นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้นะครับ on ครบ สองพันห้าร้อย นาทีนะครับผม สองหมื่นห้าพัน นาทีนะครับ ห้าพัน นะเออน้องก็จะได้ critical damage นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมคือไม่รู้ว่ามันกี่ชั่วโมงอ่ะก็ลองไปคำนวณเอานะแล้วต่อมานะครับก็จะเป็น time challenge นะเก็บแต้มให้ได้เจ็ดร้อยห้าสิบน้องก็จะได้บวก damage บอส ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วถ้าน้องลง raid ครบห้าร้อยครั้งนะครับน้องก็จะได้ attack ห้าเปอร์เซ็นต์ นะพี่ยังลงไม่ถึงเลยเออแต่ถ้าเห็นของพี่เยอะไม่ต้องแปลกใจครับเติม <laughs> อ่ะและอันสุดท้ายแล้วครับผมก็คือ boss rush เนาะก็ลงไปหนึ่งร้อยห้าสิบตาน้องก็จะได้ลด cooldown สองเปอร์เซ็นต์ นะก็จบแล้วนะครับสำหรับวิธีการเพิ่ม damage ถ้าน้องทำตามอย่างที่บอกเนาะว่ามันมี meta ของมันหรือทำให้มันสุดสักทุกทางเลยนะครับผมน้องก็จะแบบ damage เวอร์มากนะครับผมซึ่งต้องบอกก่อนนะว่าพี่ก็สุดเป็นบางทางนะครับบางทางพี่ก็ไม่สุดนะเออแต่ก็ทำให้เรามี damage เพิ่มขึ้นมหาศาลจริงๆเนาะเออก็แล้วแต่น้องอะเลือกเลือกไปสักทางหนึ่งแล้วกันเนาะเออก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ถ้างงตรงไหนอะไรตรงไหนนะครับเม้นบอกเลยเดี๋ยวไปตอบให้นะครับไปแล้วบาย